เมื่อได้ ถึงขั้นภูมิเต็ม สัดเต็มส่วนแห่งใจที่เปิดจ้าขึ้นมาแล้ว มันเห็นเรื่องภพเรื่องชาติเรื่องเกิดเรื่องตายของตัวเอง ว่าเกิดมากี่ภพกี่ชาติแล้วเทียบกับบรรดาภพชาติของสัตว์ทั่วแดนโลกธาตุนี้ไม่มีอะไรยิ่งหย่อนกว่ากัน มีมากขนาดนั้นเป็นจนเกิดความ อะไร ถ้าพูดถึงว่ากลัวก็เลยกลัว เรื่องความตื่นเต้นตกใจจนน่าจนว่าใจหายก็ไม่ผิด เพราะดูความเป็นมาของตัวเองเป็นมาอย่างนี้ แล้วสัตว์ทั้งหลายในแดนโลกธาตุนี้ก็เป็นแบบเดียวกันแบบเดียวกัน ยังจะเป็นไปอีกกี่กับกี่กันถ้าไม่มีธรรม คือความดีงามได้แก่บุญกุศลซึ่งเกิดขึ้นจากการให้ทานด้วย เกิดขึ้นจากการรักษาศีลด้วยเกิดขึ้นจากการอบรมจิตใจในทางด้านภาวนาด้วยเป็นเครื่องฉุดลากเป็นเครื่องพยุงเป็นเครื่องกั้นกลางห่วงห้ามไว้แล้ว ภพชาติของแต่ละสัตว์แต่ละบุคคลนี้จะไม่มีต้นมีปลายกิเลสจะฉุดจะลากไปตลอดเวลามีธรรมคือความดีงามนี้เท่านั้น ที่จะฉุดลากยับยั้งกันเอาไว้ได้ถ้ามีบารมีมากก็จะตัดย่นวัฏวนที่เราเกิดตายมานานแสนนานและจะเกิดตายไปอีกนานแสนนานนั้นให้หดย่นเข้ามา หดย่นเข้ามาบารมีมากเท่าไหร่ความดีมีมากเท่าไหร่ยิ่งหด ตัดย่นวัฏภพคือความเกิดตายของตนให้ย่นเข้ามาเข้ามา เมื่อบารมีเต็มที่แล้ว เรียกว่าสร้างบารมีเต็มที่แล้ว ก็ หลุดพ้นจากทุกข์นี่เรียกว่าตัดความเกิดแก่เจ็บตายความทุกข์ความลำบาก <coughs> ในแดนมหันตทุกข์แห่งโลกวัฏจักรนี้ออกได้โดยสิ้นเชิง ไม่มีอะไรเหลืออยู่ภายในใจจะให้พาไปเกิดไปตายดังที่เป็นมาแล้วนั้นอีกเลย นี่คือท่านผู้บริสุทธิ์หลุดพ้น หัวใจที่ได้นำมาแสดงให้พี่น้องทั้งหลายฟังอยู่เวลานี้เป็นหัวใจประเภทที่กล่าวสักครู่นี้ว่าได้หลุดพ้นจากสิ่งที่กล่าวมานี้ เราเองเคยเกิดเคยตายเคยได้รับความทุกข์ความลำบากมากี่กับกี่กัน ได้หลุดพ้นขึ้นมาอย่างกระจ่างแจ้งภายในหัวใจหายสงสัย เรื่องภพเรื่องชาตินี้อะไรพาให้เกิดให้ตายก็ได้สังหารให้ขาดสะบั้นลงไปจากใจแล้วมีแต่ความสว่างกระจ่างแจ้งเกิดขึ้นภายในหัวใจของตัวเองซึ่งไม่เคยคาดหมายว่าจะรู้จะเห็นได้เกิดความอัศจรรย์ล้นโลกล้นสงสารขึ้นมาในขณะนั้น <coughs> ประหนึ่งว่าฟ้าดินถล่ม เพราะอำนาจของกิเลสที่เคยครองหัวใจบีบคั้นหัวใจ ภายรับความทุกข์มหันตทุกข์ประเภทต่างๆมานานแสนนานได้หลุดลอยออกจากจิตใจแล้วขณะนั้นด้วยอำนาจแห่งตปธรรม ที่เราสร้างมาเต็มอัตราเรียบร้อยแล้วสังหารให้ขาดสะบั้นลงในขณะนั้น พอกิเลสขาดสะบั้นลงจากจิตใจนี่เท่านั้นจิตใจดีดขึ้นประหนึ่งว่าฟ้าดินถล่ม จนกระทั่ง อัศจรรย์เกินคาดเกินหมายร่างกายไหวเลยเทียว <coughs> ประหนึ่งว่าฟ้าดินถล่มแต่หลักธรรมชาติแล้วฟ้าดินเขาก็ไม่ถล่มและ มันถล่มที่หัวใจกับกิเลสขาดสะบั้นจากกัน เป็นการถล่มอย่างใหญ่หลวงเพราะจะไม่เกิดไม่ตายต่อไปอีกแล้วถึงแดนแห่งนิพพานสดสดร้อนร้อนภายในหัวใจโดยไม่ต้องไปทูลถามพระพุทธเจ้าแล้ว เพราะเป็นธรรมชาติอันเดียวกันรู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวกัน <coughs> ได้ประกาศเป็นจะได้ปรากฏเป็นแดนมหัศจรรย์ขึ้นมาในขณะนั้น ประหนึ่งว่าฟ้าดินถล่มนั่นแหละที่ได้คำนวณถึงเรื่องภพชาติของตัวเอง เกิดมากี่กับกี่กันแล้วคำนวณถึงภพชาติบรรดาสัตว์ทั้งหลายทั่วโลกดินแดนว่าต่างกันอย่างไรบ้างไม่มีใครต่างกัน <coughs> ถ้าหากว่าไม่สนใจในอรรถธรรมเป็นที่แหวกว่ายเป็นที่เกาะที่ยึดแล้วยังจะต้อง แบกว่ายในกองทุกข์แสนทรมานนี่ไปอีกจนหาจุดหมายปลายทางไม่ได้เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธขอให้รู้เนื้อรู้ตัวเสียตั้งแต่บัดนี้